สวัสดีค่ะ ไข่มุก เดอะวอยซ์ นะคะ ตอนนี้ก็มีผลงานทางช่องสามนะคะ เป็นรายการ Journey The Series ค่ะ ตอนอีสานแซ่บนัวที่ไปไปเที่ยวภาคอีสานกับพี่เกรท วรินทรแล้วก็พี่อาย กมลเนตรนะคะ ทุกๆวันพฤหัสนะคะ หลังข่าวสามมิติค่ะ
Feedback ดีไหม
ก็มี feedback ที่ที่ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็มีจะจะมีคนทักเข้ามาถามเรื่อยๆว่าที่ที่ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ที่ไหนบ้าง อยากได้ชื่อวัดชื่อน้ำตกที่ไปเที่ยวภูเขาที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนก็ไปเที่ยวตามกันเยอะเหมือนกันค่ะ
โดนพี่เกรทแกล้งมั้งปะ
โอ้โหเดินทั้งทริปเลยค่ะ ก็จะมีพี่เกสส่วนมากก็จะแกล้งพี่ไอายมากกว่า แล้วพี่ไอายก็จะแกล้งหนูต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นลูกโซ่กันไป
ใช่ค่ะ เป็นคุณป้ากับคุณลุงแล้วหนูก็เป็นหลานนั่นเอง
อ่า ได้เขาคุณลุงเนี่ยแสบมากๆเลยขอสักนิดนึงเหอะ
โหคุณลุง แต่ว่าคุณลุงมีความใจดีนะคะ แบบไปไหนกินอะไรเดี๋ยวป๋าเลี้ยงเองเดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง
เฮ้ยเขาเป็นป่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลี้ยงน้องๆตลอดค่ะ
ไม่น่าเชื่อ คิดว่าพี่เกรซจะแบบว่าโอ้โหสมถะอ่า
ใน ค่ะ ในละครอาจจะดูใจร้ายแต่ตัวจริงนั้นใจดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ในละครในไอจีด้วยขบกัดเก่งมาก
<laughs> ค่ะ
อือหือโดนบ้างปะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะส่วนมากจะในไลน์มากกว่าพี่เกสจะแบบใครอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าแล้วเจ๊อายเจ๊อายที่แบบว่าบางคนเขาไม่รู้เจ๊อายเป็นคนยังไงสำหรับเราที่เข้าไปสัมผัสแล้วเจ๊อายเป็นคนยังไงบ้าง
ค่ะ พี่อายเป็นคนที่ ภายนอกอาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะมีติ๊งตองบ้าง
นิ่ง
<laughs> แต่ว่าพี่อายเป็นคนธรรมะธรรมโมมากเลยค่ะพี่อายเป็นเป็นคนที่สอนให้หนูแบบ แทบจะนิพพานได้เลยพูดเรื่องธรรมะได้เป็นชั่วโมงแล้วก็จะชวนใช่ค่ะชวนไปบวชทำให้หนูอ่านหนังสือแบบแต่จริงๆแล้วหนูไม่ค่อยอ่านหนังสือพี่อายก็เอาหนังสือแบบแนะนำหนังสือนู่นนี่นั่นให้ชวนไปบวชแล้วก็จะสอนตลอดเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถปรึกษาพี่เกพี่ไอได้เลยค่ะ
ๆเฮ้ยมันจริงเหรอ ธรรมะ วินางเข้าขั้นแม่ชีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ คือรู้เรื่องธรรมะเยอะมากๆ เห็นเห็นคุณ kumoned เป็นอย่างนั้นแต่ธรรมะนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
ใช่